มาที่คุณพงษ์นฤทธิ์หรือว่าคุณไก่นะครับคุณไก่มีปัญหา
ครับผม ก็เดิมทำงานประจำ
ครับ
ครับแต่ที่สำคัญคือทำงานเป็นกะ
อ่าฮะ
ต้องทำงานเป็นกะก็มีเช้า6:30ถึงบ่าย2:30
ครับ
แล้วก็บ่าย2:30เลิกสี่ทุ่มครึ่ง
อืมอืม
5 วันเปลี่ยนกะทีหนึ่งก็จะมีดึกอีกสี่ทุ่มครึ่งออก6:30เช้า
ก็คือบางทีทำเช้าสัปดาห์หนึ่งไปทำกลางคืนสัปดาห์หนึ่ง
จะ ใช่ครับ
อ่าฮะแล้ว
ชีวิตก็จะอยู่อย่างนี้มา18 ปี
โอ้
การทานการพักผ่อนทุกอย่างมันก็จะเป็นคนมนุษย์พิเศษไปอะครับ ก็เลยทำให้ร่างกายผิดปกติ
อืม มันปรับตัวไม่ได้
ก็อาจจะเร็วเกินไปอะครับ
หรือชิน18 ปีนี้ผมว่าน่าจะชินแล้วนะฮะ
ก็ไม่ทราบว่าชินหรืออะไรแต่ก็ได้โรคมาหลายโรคอะครับ
เช่น
ก็โรคกระเพาะเรื้อรัง
โรคกระเพาะเรื้อรัง
นะฮะก็เพราะทานอาหารไม่ตรงเวลาน่าจะเป็นประมาณนั้น
อ่าฮะ แล้วดูแลยังไงฮะในช่วงแรกก่อนที่จะมารู้จักกับบิม
ก็หาหมอตลอดครับ ผมจะเป็นคนที่ใช้ประกันสังคมคุ้มที่สุด
อืม อืม
แล้วก็หยุดงานปีหนึ่งเขาให้หยุดลาป่วยได้30วันใช่ไหมครับ
ครับ
ผมไม่มีปีไหนที่ต่ำกว่า30วันครับ
เอาอย่างงี้ง่ายมีโรคกระเพาะละมีโรคอะไรอีก
ครับ มีต่อมทอนซิลอักเสบครับ
ต่อมทอนซิลอักเสบอีก
เพราะเนื่องจาก
เจอพวกสารพิษใช่ไหมฮะ
สารตะกั่วใช่ครับสารตะกั่วสารเคมีอยู่ในนั้นครบ
แล้วดูแลก็คือใช้ประกันสังคม
ใช้ประกันสังคมครับ
ใช้ยา
ใช้ยาหมอใช้ฉีดทุกอย่างครับหมอแนะนำให้ตัดโทษนะฮะตัวต่อมทอนซิลก็หมอแนะนำให้ตัด
รักษา ให้ตัดทิ้งเลย
ใช่ครับแต่ผมมาศึกษาแล้วว่าถ้าตัดมันจะทำให้ร่างกายเรายิ่งแย่เข้าไปใหญ่
อืมอืม
เพราะมันไม่มีตัวกรองใช่ไหมฮะ
อืมอืม
ก็เลยไม่ตัดพยายามเลี่ยงเลี่ยงมาตลอดนะครับ
อืมฮึ
แต่ท้ายสุดแล้วก็คือเลี่ยงสุดท้ายเลยก็คือตัดสินใจลาออกมาเลย
เพราะสุขภาพไม่ไหว
ใช่ครับ ก็คุณต้นลองดูรูปสิครับ
อืม เนี่ยทางคุณไก่เอาภาพมาให้ดูเนี่ยฮะ นี่บัตรพนักงานนะฮะ
ใช่ครับถ่ายเมื่อ20ปีที่แล้วครับ
บอกว่าเป็นหัวหน้างานใช่ไหมฮะแต่หน้าคุณเนี่ยเหมือนคนงานมาก
ใช่ครับ
<laughs> ไม่เหมือนหัวหน้างานเลยนะ คือโทรมมากเลยนะฮะเนี่ยเอาผมเห็นใกล้ๆมากท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ด้านล่างอาจจะมองไม่ชัดนะฮะ คือหน้าโทรมโทรมผม ไม่รู้จะอธิบายยังไงสุดท้ายลาออกเพราะสุขภาพไม่ดีเลย
ลาออกครับ ลาออกเพราะสุขภาพไม่ดีครับ
แล้วสุดท้ายเป็นยังไงฮะคิดจะปรับปรุงสุขภาพ
ก็พอลาออกมา ก็พอดีมีคนเขาแนะนำให้รู้จักตัวบิม
อืม
นะครับผมก็คือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเนี่ยก็ทานมาเยอะ
ครับ
นะครับก็ฟังหูไว้หู
อ่ะคุณไก่พูดใกล้ๆใหม่นิดนึง
ผมก็ฟังหูไว้หูอะครับ
ครับ
แต่พอเวลาเขานำเอกสารนำ VCD นะครับมาพบท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์บรรยายในห้องเนี้ยผมจำได้
อืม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 
นะครับผมก็เริ่มศึกษาแล้วก็เริ่มทานก่อนเริ่มทานจากตัวบิมสีเขียว
ครับ อ่าฮะ
นะครับเช้า2แคปซูลแล้วก็ก่อนอาหารมื้อเย็น2แคปซูล
เพราะคุณมีอาการโรคกระเพาะ
โรคกระเพาะครับ
กับต่อมทอนซิล
ใช่ครับ
อ่าฮะ
ครับ ก็หลังจากที่ทานไปวันละ4แคปซูลต่อวันเนี่ยนะฮะเรื่องโรคกระเพาะประมาณสัก 7 วันถึง 10 วันนะอาการที่ปวดแสบปวดร้อนท้องที่เป็นอยู่เรื่อยๆอาทิตย์หนึ่งประมาณครั้ง2 ครั้ง
อืมอืม อืมอืม
นะครับตรงนั้นก็ดีขึ้น นะปัจจุบันนี้ก็ประมาณสัก 8-90% ทานเผ็ดได้แล้ว
ครับ อ๋อฮะ
ครับส้มตำนี่มาได้เลยครับ
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาครับ
เดี๋ยวผมย้อนกลับไปหาอาจารย์อำไพนิดหนึ่งครับอาจารย์ครับ วิธีการเข้างานของคุณไก่ที่เคยทำเนี่ย6 โมงเช้าออกบ่ายสอง
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เข้าอีกทีคือ
คือ6 โมงเช้า5 วันแล้วก็พัก2 วันแล้วก็ไปบ่ายสอง5
อ่าฮะ
วันพัก1 วัน
บ่ายสองเข้าบ่ายสองถึง
4 ทุ่ม4 ทุ่มครึ่งบ่ายสองครึ่งถึง4 ทุ่มครึ่ง
บ่ายสองทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่ง
ครับ
ตารางชีวิตแบบเนี้ยมันทำให้ระบบการรับประทานอาหารมื้อของอาหารมันเปลี่ยนไป
คือเปลี่ยนหลายอย่าง
ครับ
การพักแค่2 วันเนี่ยอย่างถ้าเราบินไปต่างประเทศเนี่ย jet lag เนี่ยหลายวันเหมือนกันนะ
เป็นบางคนเป็นสัปดาห์
บางคนเป็นสัปดาห์หนึ่งแต่นี่พักแค่2 วันนะคะ
ครับ
ครับ
ร่างกายมันปรับไม่ทันเพราะฉะนั้นการหลั่งสารอะไรต่างๆมันก็จะสับสนวุ่นวายไปหมด
อืมอืม
เพราะว่าปกติเนี่ยร่างกายของเรากลางวันมันจะหลั่งสาร ปริมาณหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอกลางคืนมันก็จะมีสารอย่างอื่นหลั่งมาอีกปริมาณหนึ่งเพื่อให้เราหลับ
ครับครับ
มันจะเป็นแบบนี้ถ้าชีวิตประจำวัน
อืม อืม
แต่ว่าอันนี้ระยะการปรับตัวมันค่อนข้างน้อย
สั้นเกินไป
สั้นเกินไปนะคะเพราะฉะนั้น
อ๋อ
เข้าใจว่าอะไรต่างๆมันสับสนวุ่นวายหมดการหลั่งสารภายในร่างกายที่จะควบคุมระบบการทำงานของร่างกายและอีกอย่างหนึ่งก็คืออาหารที่รับประทานแบบไม่สม่ำเสมอเพราะร่างกายนี่มันจะจัดตัวเองเอาไว้แล้วใช่ไหมฮะว่าถึงเวลาอาหารเช้า
อืม ครับ อืม ทาน
เราก็มันก็จะมีน้ำย่อยอะไรหลั่งออกมาพอถึงกลางวันก็จะมีหลั่งออกมา
กี่โมงทานแบบไหน อา อะฮะ ครับ
พอถึงกลางมื้อเย็นก็จะหลั่งออกมาอีกอันนี้เป็นร่างกายตามปกติ
อืม ครับ
พอตกกลางคืนมันก็จะมีสารอีกชนิดหนึ่งหลั่งมาเพื่อให้เราเกิดการง่วงนอนแล้วก็หลับไปซึ่งช่วงนั้นน้ำย่อยก็จะไม่หลั่ง
อืม อ๋อ
แต่ทีนี้ของเรานี่มันสับสนวุ่นวายไปหมดเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดแผลกระเพาะอาหารมีได้
อะฮะ อะเอาล่ะเสร็จแล้วเริ่มต้นการบิม
ครับ
ปริมาณเท่าไรยังไงครับ
เช้าก่อนอาหาร2แคปซูล
เช้าก่อนอาหาร2แคปซูล
แล้วก็ก่อนอาหารมื้อเย็นอีก2แคปซูล
ก่อนอาหารมื้อเย็นอีก2 แคปซูล
แรกๆผมทานแค่วันละ4 แคปซูลครับเพื่อดูแลสุขภาพ
อะฮะแล้ว ทานอยู่นานเท่าไรถึงรู้สึกว่ามันมีผล ในทางดีต่อสุขภาพ
ก็เรื่องเกี่ยวกับปวดแสบปวดร้อนที่ท้องนะฮะก็ประมาณสัก7
ครับ
ถึง 10 วันไม่เกินนะก็เริ่มดีขึ้นตรงนั้น
7-10วัน ดีขึ้น
ครับอาจจะเป็นการหลั่งกรดตรงนั้นอาจจะเปลี่ยนสภาพไปผมก็ไม่ทราบ
นี่ต้องถามอาจารย์
ครับ
<laughs> เพราะอะไรฮะถึงเปลี่ยนไปฮะ <laughs> อาจารย์ต้องตอบผมแบบนี้ทุกครั้งอะเพราะว่ารายการเราออกอากาศใหม่ทุกครั้งฮะเราไม่มีการพูดซ้ำฮะ
แต่ว่าลาออกจากงานเดิมแล้วใช่ไหมคะ และงานใหม่ทำยังไงคะ
ใช่ครับ งานใหม่เหรอครับงานใหม่ช่วงนั้นก็อยู่บ้านแล้วก็ทำดูแลกิจการที่กับ
ค่ะ
ที่บ้านครับช่วงนั้น
อ่า กลับมาใช้ชีวิตตามปกติ
ครับ
ทานอาหารตามปกติ
ครับก็ลาออกมานานนะครับกว่าจะเจอกับบิม
ค่ะ ค่ะ
นะแต่ร่างกายก็ยังคงอย่างนั้นอยู่สภาพก็
ยังคง ค่ะ
หน้าก็เปลี่ยนไปดีขึ้นนิดนึงครับตอนนี้ฮะ
ค่ะ
ก็เปลี่ยน
อืม
ค่ะ
ไปดีขึ้นนิดนึง
ค่ะเพราะว่าโรคมันเรื้อรังมาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องใช้ระยะเวลา
นะครับแต่ก็เรื่องปวดแบบ
ก่อนที่จะมาเจอบิมมันก็เริ่มปรับตัวมาแล้วนะคะ
ครับ อืมครับแต่โรคกระเพาะดีขึ้นเพราะบิม
น่าจะเป็นเพราะบิมแต่จริงๆยังใช้เวลานานนะคะเพราะว่าที่เราเคยเจอนี่บางที3 วัน
ครับ
5 วันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋ออ่าฮะ
ก็จะดีขึ้นแล้ว
ครับซึ่งหลังจากนั้นก็โรคกระเพาะก็ค่อยๆดีขึ้น
ค่ะ
ครับดีขึ้นเรื่อยๆปัจจุบันนี้ก็ทานเผ็ดได้อย่างที่บอกส้มตำนี่มาได้เลยครับ
ทานเผ็ดได้ ถ้าอดมื้อเว้นไปอีกมื้อหนึ่งอย่างเงี้ยมีอาการกลับมาไหม
ก็ถ้าเว้นบ่อยๆ
อืม
มีเหมือนกันครับ
ก็มีกลับมาอ๋อแน่นอน
ยังไม่100%
อ่าอันนี้เป็นปกติ
ครับประมาณ 8-90% ครับ
อ่าฮะแล้วต่อมทอนซิลล่ะครับ
ต่อมทอนซิลก็ตั้งแต่บิมมาตั้งแต่แรกปัจจุบันนี้ผมก็ทานแค่วันละ 1-2 แคปซูลนะครับ
อืม
ปีเศษๆ
อือฮึ
ไม่มีอาการนะฮะ
อ่าฮะ
ไม่พบอาการนั้นอีกเลยอาจจะเป็นเพราะ หนึ่งเราบิมด้วยสองสภาพแวดล้อมเราเปลี่ยนไป อย่างหนึ่งด้วยก็เลยเป็นตัวเร่งเป็นตัวช่วย
ครับ อืม
นะให้สุขภาพโอเค
ไม่มีอาการเลยไม่ไปหาหมอที่บอกว่าจะต้องตัดต่อมทอนซิลก็ไม่มี
ครับไม่มีครับเดิมตอนที่เป็นเนี่ย ปกติหมอจะให้ ใบรับรองแพทย์3วันถูกไหมครับ
ครับ
3วันครั้งแรกๆเนี่ยผมเป็นปั๊บ3วัน4วันไปทำงานแต่ผมทำงานไม่ได้เพราะว่าเสียงไม่มีพอเสียงไม่มีเราต้องประชุมพนักงาน
อืม
ลูกน้องผม60คน
ครับ
ต้องประชุมวันละ2รอบ
อืม
นะครับก็ไม่สามารถทำงานได้
อืม
จนหัวหน้าบอกว่าถ้ามันไม่หายก็หยุดจนกว่าหายแล้วจะมา การลาป่วยผมถ้าเป็นต่อมทอนซิลทุกครั้ง1สัปดาห์ไม่ต่ำกว่า5วัน ต่อ1 ครั้ง
อืมอืม
ครับ
สุดท้ายลาออกเลย
ลาออกดีกว่าครับ
ลาออกดีกว่าสุขภาพไม่ได้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับแต่ทุกวันนี้แข็งแรง
ก็แข็งแรงครับผิวสวยหน้าใส
ใบหน้าสดใสมากเลยนะฮะเออ
ใช่ครับผิวสวยหน้าใสอย่างที่อาจารย์บอก
ดูไม่มีอาการเหมือนคนที่แบบว่าอิดโรยขณะที่ต้องทำงานขนาดนั้น
ครับ ก็ทุกอย่างเราต้องเลือกตัวเราเองอะครับ
อืมอืม
ก็เลยเปลี่ยนแปลงได้หลายอย่างมาก
อาจารย์ครับจากกรณีของการบินเข้าไปแล้วต่อมทอนซิลเนี่ยมันดีขึ้น
ครับ
อาการมันลดน้อยลงอาจจะด้วย2ปัจจัยนะฮะอย่างของคุณไก่นี่ก็คือเปลี่ยนงานด้วย แต่ว่าถ้าเกิดเปลี่ยนแล้วสุขภาพไม่แข็งแรงขึ้นอาการก็น่าจะกลับมาอีกใช่ไหมฮะ
คือหลักๆก็คือว่าไม่ติดเชื้อแล้ว
อืม
สาเหตุที่ไม่ติดเชื้อก็เพราะว่าร่างกายมีการสร้างเม็ดเลือดขาวที่ไปจัดการกับเชื้อ นะเพิ่มขึ้นหลายเท่านะครับ เม็ดเลือดขาวที่สร้างขึ้นมาก็คือ TH1
ครับ
แล้วก็ TH17
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต่อต้านกับไอ้สิ่งที่มันจะเข้ามาโจมตีร่างกายของเราได้ชัดเจน
ครับ
ส่วนอาการปวด
กระเพาะ
โรคกระเพาะ จริงๆเราตอบคำถามนี้มา4 ปี เป็นอาการที่หายเร็วที่สุด
<laughs> ครับ
รองจากอาการแพ้ภูมิแพ้อากาศ
อืม
ก็สาเหตุก็คือว่ามันมีการเพิ่มขึ้นของ TH1
ครับ
ซึ่งไปกด TH2 ซึ่งเป็นต้นเหตุของการเนี่ยโรคกระเพาะทั้งหลายนะครับแล้วก็ นอกจากนี้ก็มีการเพิ่ม Treg ขึ้นมาด้วย คนที่เป็นโรคกระเพาะเนี่ยนอกจากว่าจะมีความไม่สมดุลของภูมิคุ้มกัน บางครั้งมันก็จะมีสารมีเชื้ออยู่ตัวหนึ่ง Helicobacter pylori
ครับ
ซึ่งเกาะกินอยู่กับผนังลำไส้อยู่เนี่ยนะซึ่งมันจะทำหลั่งสารแล้วก็ทำให้เกิดอาการอักเสบ
อืม
ผลิตภัณฑ์กาซิเนียเนี่ยมันมีองค์ประกอบตัวหนึ่งคือ GM1 นะฮะซึ่งสามารถจัดการกับเชื้อพวกนี้ได้
ครับ
แล้วอยู่ในกระเพาะเนี่ย GM1 มันก็มีโอกาสสัมผัสกับเชื้อนะฮะได้ชัดเจนเพราะว่า ผลิตภัณฑ์ของเราเข้าไปมันก็คงจะแคปซูลก็จะต้องแตกโอกาสสัมผัสกับเชื้อมันก็มี
อืม
แต่อีก factor หนึ่งซึ่งทำให้เชื้อมันตายเร็วก็คือว่าจากร่างกายของคุณไก่เอง
ครับ
ที่มีการสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาเม็ดเลือดขาวไปร่วมด้วยช่วยกัน
อืม อือฮึ
นะในการจัดการกับเชื้อนั้น เพราะฉะนั้นมันจึงได้มีการหายไปนะของอาการเหล่านี้อย่างค่อนข้างจะรวดเร็ว
ครับเอาละก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองท่านนะครับสุขภาพจิตสุขภาพแข็งแรงดีนะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ